เห็นแล้วมันอันนั้นลูกตาตัวเอง
<laughs> ฝากอลินด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีหญ้าเลยแม่แม่
ได้18 มัดแล้ว
เหลือพ่อเคนนะคะ พ่อเคนไปเหงานวันนี้ ฝากอลินน้อยอลินสวัสดีค่ะก่อนนั่นนั่นนั่นมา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  มา ค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนค่ะ เออเสียงน่ารักมากๆเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทาโร่ให้แป๊บนึง
เอาขยะก่อนก็ได้เอาให้มันกินก่อนก็ได้
เออมวย นะไอ สวัสดีค่ะก่อน ไม่เอาดังๆสวยๆ เอ๋ <laughs> ถ้าอยากกินนะที่หนึ่งเลยนะอลินสวัสดีออกเสียงด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีใบข้าวหมดนะคะ ฝากเอ็นดูอลินอีกนะคะ คุณแม่เพิ่มเติมให้อลินได้นะคะ พอแล้ว หนู ก็ได้จบไลฟ์ไปไลฟ์ไป ป้อนอลินน้อยอีกได้นะ เพิ่มเติมให้อีกได้นะคะ แม่แม่ โอ้โหดูเคี้ยว สวัสดีออกเสียงแล้วนะคะ
อ่ะขอบคุณแม่รัฐให้หน่อย อ่ะ
ขอบคุณ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณแม่อะไรนะ
แม่รัฐ
แม่รัตนะคะ ที่มอบหญ้าให้น้องอลิน18 มัดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่รัฐนะครับผมย่าเนี่ยครับผม ส่งมาให้เรียบร้อยครับแม่รัฐค้รับผม
เฮ ได้ยินเสียงทาโร่
ขอบคุณครับ เฮ้ย มา จ้าหน่อยเร็ว
ค่าหน่อยค่าหน่อย
ค่าหน่อยค่าหน่อยเร็วสวยๆหน่อยเร็วสวยๆก่อน
อนุค่าก่อนเต็มปาก
อนุค่าสวยๆก่อนเร็วฮะ
เต็มปาก
เต็มปากอยู่โอ้กินอยู่
<laughs> เออเออเออไม่นะเพื่อทาโร่ <laughs> เออ โอ้ยอยู่คนเดียวไม่เป็นไรแล้วนะอลินฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าอยู่นี่
อยู่นี่นานแล้วเอามาอยู่คนเดียวนานแล้ว
ใช่ป่ะ อ๋อแยกมาอยู่คนเดียวแล้ว
ใช
แล้วเบญญาสิบทิศที่ไหน
่ อยู่ป่าหมด
อ๋ออยู่ป่า
<laughs> เพราะช่วงนี้มันหายากนานแล้วก็ไม่อยากเอาอยู่บ้าน
ไหนจะขวัญเมือง
<laughs> เออขวัญเมืองกับแสนดี
เออขวัญเมืองไปแล้วมันมายังไงวะงั้นเข้าไปเห็นแต่ขวัญเมือง
<laughs>
ขวัญเมืองหลุดมาจากไหนวะกัน
<laughs> โอ้ยอะไรหนูคันเหรอ <laughs> คันคัน คันชีฟ้าเลยขานี่ เพิ่มเติมให้อลินอีกได้นะคะ แม่แม่ มีแต่หญ้าอาเนเปียแข็งมันไม่ค่อยกิน
อืม
แก่ก็มันไม่ค่อยกิน
อืม
เละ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 อิสบัดมาบันคีหนู
โชว์ความสามารถบอ
<laughs> รู้แต่สวัสดีแค่นั้นยังฝึกอย่างอื่นยังไม่ได้
มันยังไม่เข้าอนุบาล
กำลังอนุบาลหนูเห็นกล้วย เห็นกล้วยในรถเหรอ ฮะเฮ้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  ทำไมไม่อยู่นิ่งเป็นไรเขาเห็นกล้วยในรถ
อืม
เห็นไหมเขางงงิงงงงิงกินด้วยเดินด้วยนะคะ เออมันจะละ เห็นกล้วยในรถ หอมบ่
หอมมันเนาะ
อาลินหอมบ่ <laughs> หอมกล้วยนะคะ
หอมมันเนาะกินถึงนี่
อ่ะ จะไปแล้วบ่
ไป ไปก่อน
13 นาฬิกา13แล้วจะไปตัดเหมือนกันตัดหญ้าหาลิน ขอบคุณค่ะมานี่หนูหนูมานี่ มามามา มา มาค่ะหน่อยค่ะสวยๆ เอค่ะก้มลงค่ะสวยๆนี่ค่ะ เก๋ๆให้ค่ะเราใส่หัวทำไมสวัสดีค่ะก่อน เคี้ยวทำไมนี่ค่ะก่อน <laughs> อะไรขึ้นหัว
ไปแล้วพี่มนต์
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปบ้าน คุณหลวงคุณทรัพย์นะครับผม
ขอบยาขึ้นก่อน